สวัสดีค่ะ น้องข้าวสวยแม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีพ่อ วันนี้คุณแม่มาทำบุญใส่บาตรนะคะ วัดที่ วัดที่แปดวัดสะพานคำนะคะ ทำบุญฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะ แม่ไปใส่บาตร ดูบรรยากาศการใส่บาตร
ปมา กมตา อันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินารา ปัจจวรังอติมาตภูตังภาวะติจักขมัสนีวัตตารุตันตังเมตัมวุเสกวิธินา มุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิโอคีตภาคมติมาตสุภาตุนันตัง ทิโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิติปิสังคตมโนจิตวา
เนี่ยถ่ายด้วยข่อยนะ
ตันเตชะสะภวตุเต
เฮ้ย เจ้า
ชยมังคลานิกัตตวานักตาตโมตทังนิวกาปินิยาจินจา ชนะกายมาเชตันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโต ทิโรวินมนังปฏิกันตโกตัง
ค่ะ
ที
มันไวเนาะเอาเกิดมาเลย เออท่านสูงใครอยู่
เตชะสาภวตุเต อารานินันโตปนันตปุจคังวิพุตังมหิติงโปเต
โอ้รอคือเขาเว้ย
เตนะขมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโตตัน
นะพระอุมาพรบัวพึ่ง
สวย เป็นรายการอะไรวะ
เอาบัว อุมาพร
ยูทูบค่ะ
เราเราอยู่ร้านสามชัย
ลง YouTube ค่ะ
มังวิโสติจุติเมติปะกัง ยานาคเตนะวิธินา
มองกล้องหน่อยท่านนเรศ
เนี่ย
เตนะโส ชยมังคลา โยวาจโนทินัติเม ภะเตมตันติตวา
เดียวกัน
ตานิจุปัตตวานิโมขัง
ทำบุญใส่บาตรนะคะเอาบุญฝาก เอฟ ซี สายบุญค่ะ
ตังโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยา
ว่าผู้สาว มาต้อย
นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยา นิกตวานรพันตเตปตาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเวนัสทาโสที ภาวันตุเต
ดอกเนาะ ครับเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันสามจบต้อนรับคุณ ลาวันมหาอัตตกุลนะครับเออท่านมาพร้อมที่ไหนท่านก็ไปเมื่อวานนี้ก็ไป มอบทุนนะครับ นั่งก่อนเด้อท่านประธานเด้อเตรียมเพราะยังขับกล่าวคำถวายก่อนเอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง
เอมัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนา
โภ ชนัง
โภชนา
อุทกังวะลัง
ตะกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
เอายกถวายเลยครับ ครับเอาซูนโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยไปวัดถวายพระพุทธครับ ครับขอบพระคุณมากครับ อาเรียนเชิญนั่งที่รับรองท่านประธานใช่ไหมล่ะพี่ ยังกล่าวคำถวายก่อนเอ้ย ก่อนจะถวายต้องกล่าวคำถวายก่อนพี่น้องเอ๋ย อิมัง
อิมัง
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสั งโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวรานิ
สะปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลละนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ลำดับนี้เรียนเชิญผู้นำแต่ละองค์กรได้เข้าถวายครับเรียนเชิญครับ ท่านทองเพชรท่านนิวัฒน์ ท่านอาจารย์แม่สุดสงวนกัลยาบาลนะครับท่าน บานเย็นนะครับสุวรรณเทศอาจารย์คุ้มขวัญในนามของสาขาสมาคมครับเอาพร้อมกันนั่งพร้อมกันก่อนครับรูปสีได้งามครับ อ้าวขออภัยให้ท่านนะเออเอาประเคนพร้อมกันถ่ายทั้งพุทธมาแสงสีเข่าหีขอบคุณครับ ได้รูปได้ภาพเออ เรียนเชิญนั่งที่รับรองโอ้จะแม่นแข็งแรงผู้คนครับโดยเฉพาะอาจารย์แม่สงวน
อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังสุมหังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา รังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธร มมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเต นิเมตตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัต ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปรวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ สันตุจเต ชสาชยสิทธิทนังลาภังโสทีภาคยังสุขังปรังสิริอายุจวันโน จะโภ คังโวทีจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุ สัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌยาจาริยุ
ทำบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะ สวัสดีค่ะ